อ่า สบายดีทุกคนนะ คิดถึงคิดถึง
คือวันนั้นยังเหมือนเดิม
ถ้าถ้าเรื่องถ้าเรื่องเลือกตั้งมาต้องถามคนข้างหลังนะ ไม่ได้เป็นฝ่ายค้ำแน่นอนผมว่าจะกู้ภาพลักษณ์ได้ก็คือการทำงานอย่างต่อเนื่อง
ฝากใจร่วมฝ่าฟัน
อาจจะมีการอภิปราย
ฉันเดินเคียงข้าง
เรื่องเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลเป็นครั้งแรก
เป็นเพื่อนร่วมทาง
แล้วก็ต้องมีการทำงานอย่าง
ไม่เหินต่างทิ้งไกล
ต่อเนื่องนะครับ ส่วนตัวแล้วตามจากสหรัฐอเมริกาใน
จะเป็นเหมือนดังเงา
ในช่วงตอนนั้นเนี่ย
เฝ้าดูแลใจ
ก็ ไม่ไม่ได้เข้าใจมากจนกระทั่ง
รักเอ่ยไม่เสื่อมคลาย อยู่
ก็คิดก็คิดว่าก็คิดว่าเวลาหรือการตัดสินใจเนี่ยก็คงให้พรรคประชาชนรวมไทยไม่มีส่วนร่วม
ถึง
แต่รู้สึกติดใจคำสัมภาษณ์ของแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย ที่ว่าไม่ได้รับการติดต่อมาแล้วอาจจะติดต่อ วี ที ไอ พี อยู่ตอนนั้น ก็เลยอาจจะทำให้เริ่มที่จะเข้าใจการตัดสินใจได้ แล้วตอนที่ผมเป็น ผู้ชนะเลือกตั้งตอนที่เป็นอดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์หนึ่งเนี่ยก็ยังจำรู้สึกได้ว่าบางทีเรื่อง